Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมว้าวก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการไล่ล่าไดโนเสาร์สุดแสนจะตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจบนมือถือนะผมตอนนี้ที่แถวบ้านผมก็มีบอส Metal Rex ออกมาปรากฏตัวนะผม <laughs> เรียกว่าโหดจะจัดเลยทีเดียว แล้วก็ไม่รู้จะเดินไปเดินมาทำไมนะ <laughs> มันต้องเดินดิไม่เดินเขาจะรู้เลยว่ามันเป็นบอสนะผมก็เลเวล 30 นะก็เรียกว่าเป็นบิดดำสังหารต้องเลเวล 18 เท่านั้นนะผมถึงจะกล้าค้าเข้าไปบวกกับมันได้นะผมของผมนี่ตอนนี้เลเวล 13 จะ 14 แล้วผมขาดอีกแค่นิดหน่อยเท่านั้นอ่ะก็ที่เสาเขียวนะผมก็เมื่อวานนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วจริงมันไม่ใช่เป็นเสาเขียวตอนนี้ <laughs> มันเป็นเสาติดไฟอ่ะก็ ที่มันเป็นสีฟ้าหมดเลยนี่แล้วก็มีลูกโป่งขึ้นนะมันก็เพราะว่าเป็นกิจกรรมไม่นี่นะผมเป็นกิจกรรมโอลิมปิก ของไดโนเสาร์ของคนนี่แหละ <laughs> มันก็เลยเป็นสีนี้นะผมมีน้อง FC บอกมานะตอนแรกผมก็ไม่รู้นะซึ่งตอนนี้นะก็แบบว่ามีพวกตัวสีฟ้าออกมาเต็มเลยโดยเฉพาะ T-Rex Gen 2เมื่อกี้หายไปแล้วนุ่ม <laughs> แล้วก็มีบอสนะผม Therizinosaurus Gen 2ไม่ใช่ Gen 2 Gen แรกนี่แหละ <laughs> เลเวล 10 นะเป็นบอสนะผมแล้วก็ของผมนี่ยังมีแมงมอดด้วยนะผมแมงมอด <laughs> แมงมอดอะไรอ่ะ Woolly Mammoth นะผมของผมนี่เลเวล 14 นะผมเอ้ยของผมเข้าไปตีได้แล้วแต่พูดถึงตัวมันเลเวล 14อ่ะก็ที่เสาติดไฟลุกเนี่ยมันก็เมื่อวานนี้ผมบอกมันมี3ตัวมันไม่ได้มี3ตัวนะผมมันมีทั้งหมด4ตัวมันมี Rex อีกตัวด้วยนะผมก็เป็น raptor ที่ อยู่ในความทรงจำในภาพยนตร์นะผม เรียกว่าเป็น raptor ขาโหดเลยทีเดียวไล่ล่าทำลายล้างเลยขอจับหน่อยแล้วกันอุ้ยโอ้โหไปไว้ที่ขาได้ไงอ่ะน่าเกลียด <laughs> น่าเกลียดจริงๆเลยไปไว้ที่ขาได้ยังไงล่ะใครจะไปยิงโดนวะมาโถเอ้ยให้ไม่ได้อย่างงี้ดิ เอ้ยได้71 <laughs> น้อยจะจัด ครับได้71นะผมสำหรับ Rex นะผมมันจะมี Ghost มี Panthera มี Rex นะผมโอเคนี่แหละแก๊งเดียวกันนะผม <laughs> อ่ะมาวันนี้ผมก็ต้องแนะนำไดโนเสาร์อยู่แล้วนะผม1ตัวตามธรรมเนียมของช่องเราคิดว่าผมจะแนะนำเป็นตัวไหนเอ่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ผมก็ไล่ตามอันดับไปเรื่อยๆพยายามจะไม่ให้หลงตัวใดตัวหนึ่งไปนุ่ม <laughs> เรียกว่าต้องมีการหลงกันเกิดขึ้นมึงอะผมแนะนำเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะผม PS Edmontosaurus ก็เป็นอีกหนึ่งตัวสายพืชที่แบบว่า ออกมาในหนังภาพยนตร์แล้วก็เป็นตัว signature ของเกมนี้เลยนะผมก็เรียกว่าวิ่งเร็วจะจัด <laughs> วิ่งเร็วจะจัดอยู่ที่110 แสนผมก็ไม่ได้เร็วมากในเกมมาแต่ว่าเลือดเยอะมากเลยนะผมตอนนี้ผมก็มีเลเวล 10 นะมีเลือดอยู่ 1,198 นะผม เยอะมากไข่หน่อยเดียว 2,200 แล้วก็พลังโจมตีน้อยไปหน่อยนะ 458 นะผม ความเร็ว 113 นะผม แล้วก็มีอัตรา critical นี่ 5% นะผม แล้วก็ critical damage 125% นะผม โอเค ก็เป็นสายกินพืชนะทุกคน <laughs> ก็มีความน่ารักมีเสียงเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวร้องโอ้ อะไปดูค่า skill ของมันหน่อยแล้วกันว่ามี skill อะไรบ้างนะ ก็เป็นตัวที่เรียบง่ายแล้วก็ใช้ง่ายนุ่มท่าแรกก็ล้างสถานะเอฟเฟกต์ต่างๆนะเป็น skill หมู่นะผมท่าแรกโจมตี 458 นะผม โอเค skill ที่ 2 นี่ก็ล้าง การลด damage นะผม ถ้าโดนลด damage มันก็จะล้างนะผม แล้วก็หิวเลือด 100% ของ damage start นะผม แล้วก็ล้างเอฟเฟกต์ด้วยนะผม โอ้โห แล้วมึงจะขึ้นห่างกันทำไมวะเนี่ย <laughs> ล้างเอฟเฟกต์ก็ล้างไปเลยดิ อันนี้ก็ล้าง damage เหมือนกันนะผม การลด damage แล้วก็มองทะลุ dot นะโจมตี 687 นะผม กระดูกแตก 2 turn ท่านี้เป็นท่าไม้ตายนะผม โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลย เราจะเจอในมันใน map 24 ชั่วโมงนะผม แล้วก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นเลย <laughs> เรียกว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นเลยนะผม โอเค มีเท่านี้เอง เรียกว่าเล่นง่ายแน่ตัวนี้ ก็เป็นระดับสาย rare นะผมอ่ะไปดูร่างไฮบริดของมันหน่อยดีกว่าว่ามันสามารถไฮบริดเป็นใครได้นะผม มันสามารถไฮบริดเป็นเอ็ดมอนโตกัวโนดอนนะผม มันก็เอาไปไฮบริดกับอีกัวโนดอนนะผม เป็นเอ็ดมอนโตกัวโนดอนนะ แต่ว่าหน้ามันเหมือนเดิมเลย <laughs> เรียกว่าหน้ามันเหมือนเดิมเลยหน้ามันเล็กลงนะ ถ้าพูดถึงจะว่าเหมือนเดิมมันไม่เหมือนเดิมนะ แล้วก็มี ตุ่ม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 ข้างหลังเลยนะเหมือนคล้ายๆต้องเรียกอะไรสันหลังนะเป็นแหลมๆแล้วครับผม แล้วก็ มีสีสองสีบวกกันก็คือสีของอีโกโนดอนแล้วก็สีของพีเอสนะผมบวกกันนะผมอ่ะมันยังสามารถเอาไปไฮบริดได้อีกนะผมพอเป็นบิดทองแล้วสามารถเป็นบิดแดงนะผมก็สูงสุดที่บิดแดงนี่ผมบิดแดงนี่ก็ชื่อบาจาโตโนดอนนะผมก็เอาไปไฮบริดกับบาจาดาซอนัสนะผมโอเค ก็เป็นบาจาโตโนดอนโอเค <laughs> ไม่มีนะผมยังไม่มีไงก็จะกลายเป็นพี่เอ็ดมอนโตที่แบบว่ามีดามข้างหลังนะผมเรียกว่าโหดกันเลยทีเดียว <laughs> ไม่ธรรมดาจากสายพืชธรรมดากลายเป็นสายพืชสังหารซะงั้นนะผมอ่ะมา วันนี้ก็จะพาไปดูการต่อสู้ของ เจ้าสายพลังเขียว <laughs> สายพลัง herb กันนะผมดูซิว่าจะสามารถ ยังไงอะสร้างความเสียหายแล้วก็สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวหลังของฝ่ายตรงข้ามได้แค่ไหนนะผมมาลุยกันดีฝ่านะผมเอาเป็นกระป๋องนี้ก็แล้วกัน ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะ1 ถึง 5นะผมจะแบบว่าจัดให้เร็วเลยดีฝ่านะผม <laughs> เรียกว่าต้องเอาให้เร็วกันหน่อยนะผมเพราะว่า ก็ไม่มีอะไรอะตัวนี้มี skill อะไรบ้างวะเดี๋ยวดูก่อน อุ้ย สุดจัดเลยเนี่ยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วตัวนี้มี skill อะไรเนี่ย เอาไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเอาไปมั่วๆไปก่อน <laughs> เอามั่วๆไปก่อนผมจะเอาแถวๆนี้แหละแล้วก็เอา นี่มันมีจระเข้ด้วยนะจระเข้ก็อันตรายนะดูจากอาการนะผมเอาเจ้าตัวนี้ไปด้วยดีกว่า แล้วก็ มันทำไมไม่เป็นตัวสุดท้ายช่างมันก็ได้ไม่เป็นตัวสุดท้ายก็ไม่เป็นไร <laughs> โอเค พระเอกของเรา Edmonto นะผมไปลุยกันดีฝ่านะผมฝ่ายนู้นเห็น damage เท่านั้นก็เถอะไม่ใช่เห็นเลเวลเท่านั้นก็เถอะแต่ว่าไอตัวสุดท้ายนี่อันตรายมากเลยนะผม เรียกว่ามันตบทีนี่เข้า2ทีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะผม ผมเอาเป็นหมาไปก่อนแล้วกันมา <laughs> แอนดูโทดอนนะผมมา นี่ไงจริงๆด้วยหนามาเลย <laughs> ถึงเลยโอ้โห มีเลือด 1,700 นะทั้งๆที่แบบว่าเลเวล8เท่านั้นนะผม เรา ปณีประนอมไหมไม่ปณีประนอมอะปณีประนอมด้วยไม่ได้อุ้ยโอ้โหเรียกว่าหนามากตัวดูดิ แถมมีเปิดโล่แล้วเปิด armor อีกต่างหากนี่นะเปิด armor แล้วโอ้โหหนาจริงๆนั่นไงเจอ เคาน์เตอร์นะผมเป็นเคาน์เตอร์ที่ตบ2ทีไป1เนี่ยผม ทีเดียวโอเค <laughs> รอดไปทีเดียวทีเดียวดีนะที่ไม่2ทีเอ้ยกระดูกแตกเลยเหรอ นี่ไงโอ้ตบไปทีนึง โดนอีกทีนึงนี่โอ้โหโดน2ทีผมบอกแล้วเป็นเคาน์เตอร์ที่น่ากลัวมากแต่เราก็มีเคาน์เตอร์เหมือนกันกระดูกแตกไปนะผมตาย นี่นะ เรียบร้อย <laughs> บังอาจมาเล่นแต่ใครไม่เล่นมาเล่นกับฉันฉันคงต้องเอาจริงกับพวกแกหน่อยแล้วละมั้ง เอา อุ้ยโดน nerf ตายแน่700 <laughs> ไม่อยู่นะผมเรียกว่าเอาไม่อยู่เลยทีเดียว เอ้ยผมลืมไปโอ้โถเอ้ยไม่ได้เข้ามา dodge โอ้โถ <laughs> ลืมไม่เป็นไรตี dodge นะผม ยังไงไม่กลัวอยู่แล้วเรามีค้างคาวจิ๋ว <laughs> เฮ้ยมันอ๋อมันทำไมมันเริ่มก่อนวะผมไม่เข้าใจทั้งที่ผมเร็วฝ่า ไม่เข้าใจช่างมันอุ้ยอาจจะมีอ๋อ skill ออกก่อนโอเคผมเข้าใจลืมมี skill ออกก่อนนี่นะโอ้โหมันมี dodge ว่ะเราเพิ่งจะมา dodge ทีหลังมันสายเกินไป <laughs> มันสายเกินไปเราเพิ่งมา dodge เนี่ย โอ้โหโดน nerf แต่ dodge ยังอยู่โอเค เอาเด้มันมี dodge เราก็มีเอาเด้เราโกรธ <laughs> แล้วทำไมต้องลงไปตะโกนข้างล่างผมไม่เข้าใจโอเค critical เพิ่มแล้วนะผมเลือดเพิ่มหิวเลือดได้ยังไงเล่ากัดซะโอ้โหตาบ้องแบวชิบหายโอเค นี่มันศึกยืดเยื้อแน่ๆนี่กัดเข้า2ทีจุกไหมล่ะ <laughs> ฉันก็กัดเข้า2ทีได้เหมือนกันจะบอกอะไรให้โอ้โหโดนลดพวบเจ็บจุกเอ้ย เอาเด้ไม่กลัวอยู่แล้วมา โกรธลงไปโกรธก่อนตะโกนเข้าไปนี่ <laughs> ให้มันรู้สึกถึงตัวเจ็บจุกของฉันบ้างนี่แน่นี่ เจ็บไหมล่ะโอเค มึง dodge ได้กูก็ dodge ได้ <laughs> เรียกว่าผัดกัน dodge เลยทีเดียวนี่นะไม่โดนลด damage ใช่ไหมโดนลด critical ได้นี่นี่นะ700เกือบตายว่าโดน33ไม่ตายนะผมโอเคตะโกนต่อ <laughs> ความโกรธมันเมบอกแล้วเล่นกับใครไม่เล่นตายซะเถอะอุ้ยชิบหายแล้วเราโดนก่อนเราไม่ได้ dodge ด้วยลืมไปเจ็บจุกแน่เอ้ยตายไปตัวหนึ่งเจ็บจุกจริงๆด้วยลืม dodge ไปนะผมแต่ว่าปราบมันได้แน่ๆตะโกนไปก่อน <laughs> ฉันจะกัดแกแบบให้เละเทะนี่น่ะเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งตาย งำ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 เรียบร้อยโอ้โหลืมพี่เอสไปเลย <laughs> สู้แบบลืมพี่เอสไปเลย โอ้โหบอกแล้วแข่งมากฝั่งนู้นนะผมไม่ได้ตี dodge ก่อนนะผมโอเคนี่แน่นี่400หน่าจะจัด dodge เข้าไปนะผมโอเคเอ้ยโดนกัดเอ้ยติด dodge เป็นไงล่ะ <laughs> ตัวนี้ฉันเพิ่งได้มาใหม่อย่าบอกให้นี่ เรียกว่าพวกสามจิ๋วนี่ผมจะถนัดในการใช้พอสมควรมา นี่ไงเจอลด damage ลด critical เข้าไปตายไหมนี่แน่จิกเข้าไปเอาแล้วเหลือ700เท่านั้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนเข้ามานะผมกระดูกแตกเราเอื้อไม่ตาย แต่ว่าโกรธจะจัดต้องลงไปตะโกนข้างล่างด้วย <laughs> เป็นค้างคาวน้อยที่น่ารักมากโอเคเปลี่ยนตัวนะผมพี่เอสออกมา ซึมจะอุ้ยลืมไปว่า เปลี่ยนตัวไม่ได้ <laughs> เปลี่ยนได้เอาได้นะผมนึกว่าจะไม่ได้แต่เอฟเฟกต์มันทำงานเท่านั้นเองโอเค อุ้ยมันโกรธขึ้นชิปหายแล้ว <laughs> เอื้อ800เกือบไปแล้วอะหิวเลือดก่อนนะผม บังอาจ มาเล่นกับพี่เอสมอนโตอย่างเงี้ยเอ้ยโดนกัดอีกทีนึงโอ้โห800อีกไม่งั้นไปเลยถ้าไม่มีท่าหิวเลือดนะผมโอเค พี่เอสก็ไม่ธรรมดามง เอ้ย500โอเคกระดูกแตกไปแล้วนะผมมา <laughs> ต่างคนเอื้อเรา ชิปและใครก่อนเนี่ยเราก่อนนะผมเสร็จเราดิอย่างเงี้ยตายซะจะจระเข้ นี่แน่ตายไปเลยชาละวันนะผมชนะแล้วด้วยพี่เอสบอนโต สุดจัดจริงๆก็ได้กระป๋องสีฟ้าแล้วนะครับผมซึมเปิดหน่อยโอ้โหได้300แล้วก็ได้โอ้ไม่ต้องได้กันได้มั้งอันเนี้ย <laughs> เรียกว่าเข็มฉีดยาเนี่ยโอเคก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะอ่ะมาเอาอีกสักกระป๋องหนึ่งก็แล้วกันผมจะเอาเป็นกระป๋องสีทองนี่ก็แล้วกันนะผม ซึมโอ้โห โคตรจะแข็งไปไหนไม่ได้เล่นมานานเอาป้าเล็กสี่ไปหน่อยดีกว่า <laughs> ไหนๆมึงก็แข่งขนาดนี้แล้วแล้วก็เอาฝูงอะไรดีไอ้ฝูงนี้ยังไม่ได้เคยใช้เลยวะ <laughs> โอเคเอาฝูงนี้ไปฝูงหนึ่งก็แล้วกันน่าจะไหวแล้วแหละ นะไม่น่ายากเท่าไหร่เรามีแต่ตัวเต็งๆทั้งนั้นโหบิดแดงเพียบไปหมดเลยอะบิดแดงสังหาร <laughs> แต่ก็ OP อยู่สำหรับพวกนี้นะผมพระเอกของเราเอสมอนโตนะผมไปลุยกันดีฝ่ายนะผม เห็นอย่างงี้ skill มันน้อยฝ่ายก็จริงนะผมแต่เรื่องฟาร์มเก่งนี่พวกมันก็ไม่ได้ย่อยไปฝ่ายเรานะเพราะว่า ก็ถึงจะเป็นการ์ด common การ์ด rare ก็ตามนะผมแต่ เลเวลเยอะมากเลยทีเดียวผมเจอจระเข้เลย <laughs> มาไม่ได้ใช้นานเลยขอซะหน่อยอะ <laughs> พูดเลยบ้านเล็กสีเนี่ย ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนะอุ้ย 2,100 เลยอ่ะ <laughs> โหดมาก ป้าเล็กสีไม่ธรรมดาเรียกว่าตะโกนทีเดียว กวาดหมดเลยฟาดเรียบ <laughs> นกก็ต้องเจอนก <laughs> พูดเลยนกก็ต้องเจอนกมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ <laughs> มาเลย dodge โชว์ไปก่อนถ้าถูกเปลี่ยนเข้ามาเราจะ dodge นะผมโอเค นั่นไงเห็นไหมมาเลยทาเจปาร่า แกคือตัวใหม่ฉันรู้ลด damage เจ็บจุก ลด damage อย่างนี้ก็ตีกระดูกแตกธรรมดาไปก่อน <laughs> มันตีก่อนด้วยเอา ไม่เข้านะผมต่างคนต่างไม่เข้าอ่ะพูดง่ายๆเอ้ยศูนย์ทั้งคู่แต่เราโดนลด armor จะจัดมันกระดูกแตกไปแล้วนะผม <laughs> ฝืนตัวเองตะกี้เป็นท่าเคาน์เตอร์เรานะผมอันนี้ท่าจริงโอเคเป็นไง <laughs> โดนท่าเคาน์เตอร์หลอกเข้าไปตายซะเถอะอย่าอยู่เลย เอาท่านี้ดีฝ่าท่านี้สวยงามฝ่า <laughs> ลดให้หมด damage ตายนี่นะลูกบินสายฟ้าเรียบร้อยนะผมลงไปนอนกองอ่ะเอ็มพิสซิคอน <laughs> โอ้โหมี 1,500 เลยอ่ะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฝากรอยแผลไว้หน่อยดีฝ่ามั้งฝากรอยแผลไว้หน่อยดีฝ่าเอ้ยมีค่าฟื้นสถานะด้วย ไม่เท่าไหร่นี่อ่ะเจอท่าเคาน์เตอร์เข้าไปกระดูกแตกนะผม300ชิปแล้วโดนบวกกระตีมึงตายไหมเนี่ย <laughs> บวกกระตีมึงตายไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหจิกรัวโหเหลือ200ชิปแล้วนึกว่ามึงจะตายซะแล้ว <laughs> ไม่ตายไม่ตายโอเคพีเอสออกมาก่อน เอ้ย อย่าบอกนะว่าไม่ให้เปลี่ยนตัว <laughs> เออ อย่ายื้อไว้เลยขอบอกมึงตายแล้วเนี่ย <laughs> ตายด้วยท่าเคาน์เตอร์ <laughs> เออเป็นอย่างนี้เนี่ยโอเคชนะไปแล้วนะผมโดยที่ไม่ได้ใช้ PS เลยปะโถเอ้ยมันมีท่าไม่ให้เปลี่ยนตัวนะผม อ่ะก็ได้กระป๋องทองแล้วนะผมสวยแจ่มเป็นตางานโอเคได้900เนี่ย <laughs> ได้เยอะจะจัดได้เอ็มพิซิคอนไปนะผมแล้วก็ไดเมโทดอนนะแล้วก็ได้เอารอซอรัส gen 2โอเคก็ไปหายิงได้ที่เสาแล้วนะผมตอนนี้นะก็12ตัวนะอย่าลืมไปยิงกันนะผมอ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีฝ่ายนะผมเพราะว่าคลิปวิดีโอก็ยืดยาวมาเรื่อยแล้ว <laughs> ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับผมขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe ด้วยนะผมก็คือติดตามนั่นแหละอ่ะไปจริงแล้วนะผม See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ